ท่านผอ.ค่ะกรรมการอยู่ใส่ <laughs> อยู่ใส่ค่ะ โอ้ยอาจารย์สุรวงศ์คะเรียนเชิญนะคะเรียนเชิญ ค่ะ ค่ะ กรรมการ VIP นะคะวันนี้ค่ะ ค่ะค่ะโอ้อาจารย์ตัดสินให้นะคะ สีเสื้อกรรมการนะคะอาจจะเป็นสีเดียวกันกับของทีม ท้องถิ่น อาจารย์หาแม่เสือคือกัน ถ่ายภาพร่วมกันก่อนนะคะ ค่ะเพื่อเป็นฟุตบอล กระชับมิตรนะคะระหว่างของ ท่านอาจารย์เลย อาจารย์ไพบูลย์ราชพลอยค่ะ นะคะท่านต่อไปค่ะอาจารย์สุริยานภูบุญโอบค่ะ ท่านต่อไปครูเวนิสนาแถมหน้าค่ะ ค่ะ ดาบตำรวจศรีสาครครูหาวันค่ะ ถ้าเอ่ยรายชื่อผิดก็ขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ผู้อำนวยการโรงเรียนโนนศิลาสว่างวิทย์ค่ะท่านผู้อำนวยการอารมณ์จารุทรัพย์สดใสค่ะวันนี้ท่านให้เกียรติเข้า ลงคู่ VIP ด้วยนะคะ ท่านผู้อำนวยการเทิดเกียรติ ชูรุรักษ์ค่ะ กิจสว่างค่ะ อาจารย์สราวุธภูผาลีค่ะ คุณพ่อหนูสินนนท์ศรีโคตรค่ะแล้วก็ท่านเลขาวัชรพงษ์พานุรักษ์นะคะ ท่านผอ.วีระเดช นักดินลำค่ะ
พอวิระเดชณดินดำครับ ท่านผออวิรุธ มูลเอกนะครับ ท่าน รองผู้อำนวยการอาทิตย์หนูเข็มนะครับ
มีส่งให้ปลัดครับ แดงยึดลบเลี้ยงลบอ้าวเปิดมาทางหลังครับนี่นะอาจารย์แปะไว้บอลไว้บอยเช่อึ๊บ เอาหน้าตัวไอแล้วครับอ้าวโดนตัดโดนเสียงกงครับ เสียงกงเลี้ยวหาเพื่อนเลี้ยงออกมาทางปีกขวา ดึงเข้ากลาง ลากเข้าไป โอ้ติดกองหลังของนนท์ศิลาเริงครับ จึ๊กโอ้โหเอาได้แล้วครับได้แล้วครับ VIP เอาได้แล้วครับเตะโยนไปทางด้านปีกขวานะครับ ไม่มีคนครับลูกนี้ เสียงกงได้บอล เสียงกงได้บอล ได้มาแล้วครับส่งหลังให้เพื่อนนะครับ ส่งหลังให้เพื่อนออกไปทางด้านปีกซ้าย ซ้ายส่งเข้ากลาง ทางลากมาโยนมาทางขวา ขวาลากไปหรือเปล่ายังจับบอลอยู่ครับอยากให้เพื่อนอยู่ โยนไปเข้ากลางแล้วติดโดนเสลาเลยโยนมาโดนเสียงกงเอาแล้วครับสปได้บอลแล้วครับลูกนี้ เอาแล้วปีกขวาโอ้โหมีคนครับส่งหลังมาได้นนท์ศิลาเริงยังได้บอลอยู่ โยนไป โอ้ ลึกไปหน่อยครับ เรื่องโยน มาแล้วครับแต่โอ้โหสปนี่ วิ่งไม่ทันครับวิ่งไม่ทัน ไอ้ น้องกูได้วันนี้แล้วระวังโอ้ย เจอกับพอว่างั้นครับ นะครับ เตรียมทำการเปลี่ยนตัวนะครับสำหรับทางด้าน
ท่านผอ. อารมณ์นะครับ
คุณศิลาเริงครูนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลานะครับ บอกกรรมการได้นะครับมันเปลี่ยนเยอะแยะครับ เปลี่ยนกับคนพูดก็ได้ครับไม่เป็นไรครับ <laughs> นายกฝากมาว่ากำนันล่มสามเทียแล้วนะครับ <laughs> แล่นล่มสามเทียแล้วท่าน นะครับ กรรมการของเรา มีไลน์แมนหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เมื่อกี้ติงมาว่าลูกเมื่อกี้มีการล้ำหน้าเกิดขึ้นนะครับแต่ว่ากรรมการไม่เป่านะครับ เสียงกงโยนไปด้านหน้า เสียงกงได้บอลโอ้โหลงโอ้โหครับว่างมากเลย โยนมาครับโอ้3-1ครับ3-1โอ้ นายตะวันของเราเกือบตายครับโอ้3-1ครับ โอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้ สละเริงได้บอลครับ ยาวมาทางด้านปีกขวา โอ้ออกไปครับด้านหลังครับ ครับ พินันทนาการจากเสียเอธนาครับได้ธนาบริจาคครับ นะ YouTube ใส่หมวงเฮานะครับเอ้ย
รุ่นเดียวกันนะแต่ว่า
บริจาคเบียร์ครับเบียร์ประเทศอังกฤษมาเจอไปกินที่หน้าเป็นไงครับนี่ กระป๋องเบียร์ก็เฮ็ดไปทั่วที่ประเดี๋ยวหมื่นใครไปเหลียวหันยืนเบิ่งตู้อันแซ่เขาเจ้า เหลียวเบิ่งหาเบียร์ลีโอก็ย้อนมันบ่มีล่ะกว่า มันเฮ็ดเป็นไรนี่ ว่าร้านนี้บ่มีลีโอปอง
แม่นตัวคือกัน
โอ้ยเงินไหล ก็ย้อนละแม่
เรานะครับ รางวัล การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงนะครับชนะเลิศได้แก่ สีเหลืองครับ